ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ MG Car Care Clinic นะครับ วันนี้เราอยู่ในรถ MG EP นะครับ รถไฟฟ้าใหม่ของเรานะครับ ซึ่งเปิดตัวเมื่อในวันที่ หนึ่ง เดือนธันวานี้นี่เองนะครับ ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการปรับโหมดการขับขี่นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สาม โหมด Eco Normal แล้วก็ Sport Mode นะครับ ครับ เรามาดูที่แดชบอร์ดนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ หน้าตาจะใกล้เคียงกับตัว แซด เอส อี วี เรานะครับผมนะครับ การปรับโหมดนะครับ ถ้าเราต้องการปรับเป็น Eco นะครับ ก็มาผลักตรงโหมดตัวนี้ลงนะครับ ที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็จะโชว์ว่า Eco Mode นะครับ แบบนี้นะฮะครับ ถ้าเราต้องการปรับเป็น normal ก็ผลักขึ้นมา ก็กลายเป็น normal mode ต้องการเป็น sport mode ก็ผลักขึ้นไปนะครับ ถามว่าแต่ละโหมดนี้มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็คือการเหยียบคันเร่งนะครับ อัตราการตอบสนองก็จะไวขึ้นตามโหมดที่เราปรับ Eco ก็จะช้าหน่อยนะครับ Normal ก็จะเป็นปกติ Sport ก็จะค่อนข้างไวนะครับ การปรับเรื่อง Sensitive ตัวนี้นี่คือก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลของผู้ขับขี่นะครับ เป็นไงบ้างครับในการปรับโหมดของ MG EP ตัวนี้ของเราก็ครับค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ดูแล้วก็สามารถ ทำได้ทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วฝากติดตาม MG Car Care Clinic ในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ